สวัสดีครับกับทีมงานสายบรรทุกเขาคือเก่าละครับเช่นเคย มื้อนี้ก็ สิเดินทางไปโคราชครับไปหายางเปอร์เซ็นต์ มาใส่ รถ ลากรถเกี่ยวครับรุ่นคุณปู่ ตอนนี้ กำลังออกไปครับ สิเปลี่ยนจากยาง750ครับมาลงเป็น700ครับขอบ16ตอนนี้กำลังฮอดอำเภอพลครับมาหายางเปอร์เซ็นต์มือสองครับไปใส่ รถลากรถเกี่ยวช้างน้อยครับ รุ่นคุณปู่ครับ มาฮอด กำลังเดินทางครับ ว่าสิไปโคราชบ้านเองล่ะครับว่าอยู่อำเภอโชคชัยครับ เอ้ยบ่แม่น ฮะ อยู่อำเภอโชคชัยครับ เพิ่นว่า ราคาพอฟังครับเลยสิไปเบิ่งว่าเป็นแนวใด ว่าสิจะยางมากับมันเป็นยาง750ผมสิลงเป็น700ครับให้มันเตี้ยลงกว่าเก่า ว่าสิเปลี่ยน6เส้นครับ ไปเบิ่งก่อนครับมันงามบ่เขาว่าจะได้ยางในนำครับ กำลังเดินทาง คาดว่าสิไปฮอดอยู่ประมาณจักทุ่มหนึ่งครับ เดี๋ยวไปฮอดถึงหม่องยางเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งครับ ว่ามันเป็นตาเอาบ่แต่ว่าเขาว่าได้ยางน้ำยางในน้ำด้วยครับกับ ผ้าพันคอมัน ไปกับ ทีมงานครับ วันนี้มากับปุ๊ระเบิดขวดครับนี่ครับปุ๊ระเบิดขวด ทีมงาน มาสองคนครับทีมงานปุ๊ระเบิดขวด ยางก็ได้มาแล้วครับยาง700ครับ พอดีเมื่อคืนนี่ไปฮอดค่ำแห้ง แล้วก็ฝนก็ตกครับมันก็มืดมันก็บ่เห็น อันนี้ผมซื้อมาเส้นละ450ครับพร้อมยางในได้ยางพันคอพร้อมครับ ซื้อมาใส่รถ เทรลเลอร์รุ่นคุณปู่ครับไว้ถลากรถเกี่ยวครับกำลังเฮ็ดอยู่ครับ ครับนี่ไปใส่ช้างน้อยเฮา นี่ครับ กำลังเปลี่ยนว่าสิเปลี่ยนทั้งเบิด6เส้นครับ ยางเก่ามันเป็น750ครับ750โหลดสิโหลดลงมาใส่ยาง700ครับ คิดว่า มันสิเตี้ยอีกจักหน่อยครับสิได้ต่อแท่นทางล่างอีกครับ นี่ครับ รอบๆมันครับ คันนี้ก็ซื้อมา55,000ครับ อันนี้รุ่นคุณปู่ครับซื้อมาซ่อม ก็สิเบิดหวังหมื่นกว่าบาทแล้วครับซ่อมเปลี่ยนแบตเตอรี่เช็คเบรกครับ แล้วก็จะมาเปลี่ยนยางให้ ยางก็ได้ยี่ห้อมาดีนะครับมิชลินพุ่นนะครับโอ้มาตรฐาน ปีก็สูงครับ เอาจะเบิ่งครับว่า แล้วมันสิเป็นจังไดครับ นะครับมันก็ลงรถเก็บรถครับ หมองเก็บรถ แต่ว่าก็ยังพันแล้วครับยังอีก ยังใส่ล้ออีก ล้อยางใส่อีก4เส้นครับมันจะใส่ได้2ครับ เดี๋ยวจังเบิ่งอีกครับว่าแล้วจะสิลองเอารถ สร้างน้อยขึ้นลองมันครับว่ามันขึ้นได้บ่ บ่ได้สิปรับแต่งตรงไหนมันอีกผมก็ ต้องเบิ่งอีกก่อนครับ เอาจังเบิ่งอีกเด้อครับพี่น้อง แล้วแล้วครับพี่น้อง รถเปลี่ยนยาง4เส้นครับยางเกตยางเปอร์เซ็นต์ครับ ซื้อมาใหม่6เส้นใหม่เฮาเก่าเขา ผมซื้อมาเส้นละ450 บาทครับ มาเฮ็ดเองครับ เปลี่ยนทั้งเบิด6เส้นครับ นี่ครับ ไว้ถ้าลากรถเกี่ยว FC ถามว่าเอาหยังลากครับนี่แหละครับ ตะกี้ก็ไปยืมสลีรถ105มาลากครับมันก็ไปยากเนาะครับรถมันใหญ่ นี่ครับรถเกี่ยวโล่งจอดครับ อันนี้รุ่นคุณปู่ครับยังอีกหลายอย่างอยู่ครับมาสิแล้ว เฮ็ดเป็นทีละแนวครับ นี่ครับซื้อมา6อัน55,000ครับ ซ่อมเบิดแล้ว10,000 กว่าบาทแล้วครับ ครับบ่หลายปานใดครับ ก็ยังพอซ่อมได้นี่ครับแล้ว เดี๋ยวสิลองเอารถเกี่ยวขึ้นลองมือครับว่ามันจะเป็นแนวใด ยังพันแล้วครับ ลองรีวิวเบิ่งครับซื้อมามันก็เป็นแนวนี้เลยแหละครับ เอาครับเดี๋ยวจังเบิ่งคลิป เอาขึ้นรถเกี่ยวครับ